จังหวัดเลยเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสภาพพื้นที่สภาพภูมิประเทศเหมาะสมกับการท่องเที่ยวอย่างยิ่งธรรมชาติได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆมาให้จังหวัดเลยเนี่ยครบถ้วนอย่างสมบูรณ์ที่สุดเลยภูเรือด่านซ้ายนาแห้วมีทั้งภูเขาดอกไม้เมืองหนาวพืชผักผลไม้เมืองหนาวมีครบหมดเลยแต่ว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีปัญหาโควิดกันนะครับทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยมันมันหายไปเลยนะตลอดเวลาสองปี จากผลที่มันหายไปนั้นเนี่ยก็คือประชาชนคนจังหวัดเลยเนี่ยก็ถือว่าเดือดร้อนนะฮะ เราก็ต้องดึงคนเข้ามา คนเข้ามาก็มาใช้มาจ่ายนะครับ มากินมาอยู่มาพักนะครับ มาจับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวซื้อของเนี่ย มันก็จะเกิดการหมุนของเม็ดเงินลงไปทั่วทุกกลุ่ม เมื่อเรามีการเกษตรเรามีการท่องเที่ยวสองสิ่งนี้คือเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาการท่องเที่ยวกลับมาให้ได้ เอาอาชีพเอารายได้กลับมา อันนี้ก็คือที่มาที่ไปทั้งหมดเลยของโชเลยบลอสซัมภูเรือ
นอกจากกิจกรรมดูหนังดูดาวแคมป์ฟู้ดนั้น ชาวแคมป์โชเลย ยังสามารถไปร่วมชมคอนเสิร์ตจากศิลปินดังที่โซนหน้าอำเภอได้อีกด้วย ห่างกันเพียง สาม กิโลเมตร คอนเสิร์ตจัดเต็ม ห้า วันเต็ม เก้าถึงสิบสาม ธันวาคม โดยพบกับมนโมนิกและแว่นใหญ่ ชาติสุชาติ สควิตแอนิมอล เอิร์ธพัทวี และอภิรมย์ ดูคอนเสิร์ตเสร็จก็กลับมาชิลๆหนาวๆกันได้ที่แคมป์ กิจกรรมดีๆแบบนี้ห้ามพลาดแล้วพบกัน โชว์เลย ของดีมีให้โชว์ โชว์เลย